เจ้าของบัตรวงหัวตาเนี่ย จับปะ นะครับ วันนี้ไปเที่ยงนะครับ ป้าจะท่า
ลูกเสือใหญ่ ลูกเสือขอหินอ่ะ ได้คนอะไรจะ เนี่ยควายอย่างนั้นเจ้าเนี่ยอะ ลงอาตมาไป โดนที่ทำเต็มหมดละ
ฮะ
เดี๋ยวมาหาเขา ทิ้งมาใจ
ก้าวฝนตกเลย
ใจหูแก้วเฮาหูแก้วมาใจ
ถ่ายตลอด
ฮะ กล้องของชัดกับเย่เนาะ
อย่างอ่ะนี่บ่อย่างอ่ะ นี่แหละมีอะไรบ่
สำหรับเจ้าอาวาสของเขาเนี่ยก็ใจดีนะครับ ขนาดปีแล้ว โคมไฟ 20 ปลายแก่นรางวัลที่
แตง
1 มันจะมี 3,000 นะครับ
กล้อง กล้อง
ปีนี้บ่ถึง 20
แตง แตง
ปลายน้อย
เขาบอกให้นะความหมดตำเดียวเลย
รางวัลที่ 1 3,000 ที่
ที่มันติด
2 2,000 ที่ 3,000
ติดห้าตุ่มรอบนะ
รางวัลชมเชยสองรางวัล รางวัลละ 500 บาทนะครับ
แปลงบอกคนนั้นเนี่ย มีแปลงเอา แปลงเดี๋ยวเอาตังค์ไหม ดึงตอนแล้วจะได้ไปละ อย่างนี้นี่
โคมไฟปล่อยไปแล้วนะครับ
เนี่ย
4-5 ปันเลยเสียง
กำเหมือนกินแล้วนะบุญนะ ข้างนะ
มีเหมือน มีกระปุกอร่อย
ปูบะ กะ
ปูนั่นเนาะ
เออ ปู เออ แต่
ปูอร่อย
มันเป้นะ
พอหรอกพอจะขึ้นบ่ขึ้น
ลงสองบอง
พอดูตามของท่านด้วยเด้อนะครับพอตอนนี้ก็ได้อย่างที่บอกแค่ไปบุญๆกันนะ ก็พอคนที่มันละ
ตอนนี้ ตอนนึงตะเลยละ
บางคนก็พอตื่นพอพอนละ เอาขึ้นละ เอามาเลยพอละ พอละ พอละ พอได้เลยทางประธานสภาพวกนั้นเลยนะครับพอดูการของท่านด้วยนะครับ เอา ไปเอาละ เอาแล้วพอเสียงนะครับ บอกความงาน ก็มาไปละ โอ้ไปแต่ละแห่งจะมีการใช้สีสันอะไรนะครับเรียงจะได้ ไปละ โอ้แถวเลยละ เอาแล้ว โอ้ ขอตาแต่ไปบุญ ดู ฮัลโหล
ว้าวมันว้าว
โอ้โห เอา ฮัลโหล โอ้ ขอราขอราขอรา
ปรับ ไป
รถท่านกันนี้นะ บอกมีเนี่ยมีแต่เนี่ยเนาะ
คือไอ้นี่คือ
เปล่าพนุกที่นี่
สำหรับผมไว้ต่อไปนะครับในคนนั้นสั่งมา
บ่นักขึ้น
ไอ้เนี่ย
ลงสนามได้เลย
บอกอันเนี้ยพนุกที่นี่
ของมันหูนะคะ
นะครับ
ของตู้ไอ้ เออแล้วคือพนุกไปเงี้ย พอเราตัว
มันหน่อยนะกะบะมาฮักใส่เอา